สวัสดีค่ะ ไป รถพ่วงจ้าสิพ่วงทางใดพ่วงหน้าพ่วงหลัง
ถึงทางไหน
จ้าสิฮอด พุ่นเขาอยู่พุ่นเฮียนอันเฮียนมิ่งเฮียนมิ่ง เขาว่ามาเห็นอันสองสาวสิออกงานเขาเลย ไปพุ่นก่อน เออย่านกีดกาดกีดกาด <laughs> เออไปพาแม่ไป พาแม่ออกกำลังกายเออพาแม่
ลูกไป
พาแม่ไป
ใครอยู่คนนี้คนจับ
<laughs>
อยู่เฮียนมิ่งติ
เอออยู่เฮียนมิ่ง หัดเบิงหัดเบิงแถวอยู่บ่ มาพี่มาพี่
ตังตัง
ดัง ดังพามา สองสาวย่างน้ำกันเบิงแถวอยู่บ่
หมูแดง
สาวผู้แดง
กูสวัสดิ์ว่าเศร้าเลย
<laughs> ไปไปไปตังก็อยู่อยู่ดึงตังไว้ พาแม่ย่างดึงตังไว้ อย่าให้ย่างเร็วตัง สิหอดใส่นอ ออกครั้งแรกนะคะ <laughs>
ย่าง
ย่างย่าง ไป โอม
สะบัดขึ้นเลยนะ
ตามด้วยคุณนายนะคะ คุณชายทอง เอ้ย คุยได้แม่มานำ เฮ้ยดีใจดีใจได้แม่มานำเด้ เออ ได้แม่มานำ ไปไป คุณนาย เดินขบวนนำหน้าด้วยคุณนายนะคะ อุ้มกับแม่นี่เขาบ่ใครได้เคยพ่วงกันเนาะค่ะ
ตอนหน่อยบ่เคย
โบ
ยังจะบ่เคย
เคยกับแบบเคยแบบยากๆ เพราะว่าแม่เขาคึกคักแห้ง แม่เขาห่าวแห้ง
มาพี่ย่างตังตัง
มามามา
มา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 
ไปไปตัง ตัง ตังเดินขบวนก่อน ตังออกเดินหน้านะคะ ตังย่านคุ้ยบ่
มีกล้วยน้ำ
คุ้ยทางหน้าเด้อนั่น
เลี้ยวขวาไปนี่
บ้านพี่ปีไปผิดติ
เลี้ยวขวา
โอ้ไปพุ่นติ
ไป
จับตังดีๆเด้อจับตังดีๆเด้อหลุดใส่คุ้ยเขาได้ <laughs> คุณนาย
ไปย่างดี
<laughs> เว้าอหย่างเนาะคุยสุดทางเลยพี่น้องเอ้ย
เอาโบใหญ่ลูกใส่ได้แม่ก็ใส่ได้
แม่ก็ใส่ได้ลูกก็ใส่ได้ <laughs> โห พระอาทิตย์จะตกดินนะคะ จมอหย่างบู้นี่ จมไม่ตัง
แม่
มามามา แม่กำลังเสียบอยู่รอแม่ก่อน
ขออภัยเขา
เชือกขาดนี่เนาะ เชือกขาดจ้อย
เสื้อขาดใจ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
เอาเอาเอาตังจะดันไปป่ะ
อาเสียให้พ่อก่อน
ตังมันดันไปเอาจับไปตังมึง
อืมอืม
เสียมันสองถุง
เดียวไม่ใช่เดียว
พี่ข้างหนึ่งพี่
เอามาเนี่ยไม่ใช่
อืมอุลวนอุลเวง
ว่าเจ้า
อืม
โอ้ย
อ้วนจริงอยู่
ไป สองสาว สาวหน่อยสาวใหญ่ เออ มาอยู่ตังกับมา โอ้ย โอ้ย โอ้ละโอ้ละวิ่ง หมา หมา เอาเอาเอา พูดแล้วแม่พูดแล้วคือคักแห้ง ตกใจหมา ไป
มาเลยเอาเพชรเอาเพชรไปหลอกเขา
เพชรเพชรติละ
โอ้โหเราก็รู้
เสียขาดเลยติ
ดูแล้วใจ เรียกก็บ่คือ
อุ้มอุ้มยังบ่บ่ปันใดเลยแม่นี่ติ พี่น้องเอ้ยมามา ตัง อุ้มบ่ปันใดแต่ว่าแม่นี่คักแห้ง <laughs> ตรงไปเลยออกกำลังกาย พาแม่มานำมื้อนี้ แน่
มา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 
ไปไปลงไป
มามา มา มา มา
ไปไป ไป
มามามา
เออไปกับพี่ป้ายไปกับพี่ป้าย คนจับกับบ่แข็ง จับไว้จับไว้ ไปใส่ดอก
มาอะไร
อืม
มีหนูตรงนู้นมากมาย
<laughs>
ใช้บ่มักหมา
หมากะหลาย
เอ๊ะจริงเหรอ
เอาเอา <laughs> โอละวนโอละเวงลูกสาวว่าปันใดเด้อแม่นี่แหล้วคักเลย กรีดกาดกรีดกาดเลย อ้าว ไว้จับไว้จับไว้ เอาเอาเอามามามา มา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  ตังอยู่พี่ตังอยู่พี่
ไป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  อุ้มตบหัวไป มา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  มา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  มามามา
สิรอดบ่
ฮอดบ้านบ่ล่ะ
เอ้ยไป
เอา
มามามา
ยังไปหมดทั้งหมดยังไป
ตังอุ้ย
ยังมาต้องกดเขาเลย สิ่งสิ่ง
โอละวนโอละเวง
โอ้ย
นี่แล้วนี่แม่เขานี่แล้วนี่คักเลย
หาไม่ซื้อมากก็ยังว่าโอ้ โอ้ยไม่เอาแห้งเลยไป
ลูกบ่ปานใดได้แม่นี่แล้วคัก
ไปเปลี่ยนฟังล่ะ อุ้มเบียดมา เห็นป่ะไปไปอยู่ฝั่งพี่
ถือข้างบ่ล่ะ
บ่ถือ
บ่ถือข้าง
อุ้มเบียดมา อยู่ฝั่งผมบ่ได้อุ้มเบียด
<laughs> เฮาเฮาเฮา
ไม่ยังสั่นล่ะ
จักหยังดอกเว้ย
มามา สิ่งแท้
โอ้ยเนาะ เห่า เอาอยู่บ่น้อง จับจับน้องดีๆเด้อ ลูกบ่ปานใดได้แม่นี่คักแห้ง
เอาแม่ไปก่อนเลย
เออแม่ย่างก่อนเลยไปเลย
ไปก่อนเลย
เออไปเอาอยู่บ่เอาอยู่อยู่
มามา
มาไปก่อนเลยเจ้านั่น เฮ้ยเฮาเฮา <laughs> เนาะ คักแห้ง มุนอุ้ยปุ้ย
บ่ลงต่างๆสิ เพื่อตด
<laughs>
เพื่อตด
ไปไป ไปไป
เพื่อตด
เอาหู <laughs> โอ้แม่ฟ้าใสนะคะคึกคักกว่าลูกอีกนะคะ <laughs> อันนี้ไปบ่เป็นหยังนี่ไปครับตังก็ได้ไปกับพี่ป่ายก็ได้ไปโหลด คุ้ยนะบนทางนาคุ้ยนะนั่น <laughs> ถ่ายหมา หุ่นกีกากีกานะ โอ้ย เอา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  เอาจับไว้จับไว้จับน้องไว้ โอ้ยจะไว้อย่างเนาะ ยากเลยได้แม่น่ะยากก็ลูกอีก
เรามาถ่ายเบื้องหลังเขาดีกว่า รู้สึกว่าเบื้องหน้าเขาไม่เห็นหรอกครับ
<laughs> โอ้ยอยู่อาญาอยู่
ในในช่องนั้นเห็นเห็นแต่หมานะครับ ในช่องนี้เห็นคนจูงหมาอยู่
ไปเลยเจ้าไปไกลๆเลยนั่นน่ะ
มึงไปได้เปลี่ยนฟังหมดดิ
ไปจับทั้งผุ่นไปลาไปจับทั้งผุ่น
เนี่ย เล่นถอยลงมา
จับทั้งผุ่นจับบ่ถือขัง
โนไม่กล้ามาแล้วโน
เอ้ย กระดัก
เขาถามว่าวันนี้คิดยังไงถึงเอามาสองตัว สงสัยวันหลังไม่เอามาแล้วนะ
วัววัวมาบ่ได้ดอก ลูกนะบ่ปานใดได้แม่นั่นแล้วคักแห้ง เอาเอา หลายตัวว่างบ่นี่มาจูงหมาให้แน่นี่ ไปทั้งพุ่น มันสิเลี้ยวแห้งนี่แล้ว สิเลี้ยวแห้งเอาไปอยู่แล้วนี่แต่คนดึงดึงไปโลดพุ่นทั้งพุ่นไป
ถอยหลังมาเด้อ
มาสร้างมาสร้างดูว่ามา
บ่ แล้วแต่สิไป อาศัยอันนี้อาศัยตัง อาศัยตัง อาศัยตังซอย ไปแล้วทั้งผุน
บ้านแล้วถึงบ้านแล้ว
โอ้ยทุลักทุเลค่ะ พุ่น อ่ามามามา
ช่องนั้นไม่เห็นครับดูช่องนี้ก็ได้
อย่าห้องต้องพุ่นห้อง
โนอย่าร้องลูกโนอย่าร้อง
ไป กิดการกิดการเลยแม่ แม่นี่คักก็ลูกแห้งโอ้ย ไปแบบทุลักทุเลนะคะคุณนายใจจะเฝ้าหลาย คุณนายต้องเอาน้องเด้อคุณนายต้องเอาน้อง ต้องเอาอุ้มเด้อย่างเอาอุ้มเด้อ เออ อ่ามามามา อ่ามามามา
เจ็บมือวะ
ไปตังไป เออไปกระตังไปกระตังไปกับพี่ไป โอ้ย ทุลักทุเลพี่น้องพูนไปแล้ว แม่ฟ้าใส ไปคุณนายคุณนาย โอ้ยคุณนายเก็บเหี่ยวข้างทาง จะจะมาเหี่ยวยังงามนี้ มามามา มามา เฮ้ย คุณ มาสองทิมไปแล้วคุณไล่หนีไปแล้ว ไล่หนีไปแล้ว
โอ้ยคิดอีก ห้าหกปีข้างหน้ามีลูกคงจะสนุกน่าดู
ไปไปกับน้องโน่ไป ไม่ต้องไปดอกกับแม่ วัยรุ่นโพดกิดการกิดการ คุณ
เอามันเป็นติดไปกันเหรอ
ติดอยู่แต่ว่า
เล่าแล้ว
ติดกับบ่ กะอยู่ได้อยู่
โอ้ ทางเชือกนี้
มามามา
มึงพลิกด้านล่ะ
อ้าว เยี่ยมเยี่ยมเยี่ยม
ก็พลิกด้านไปฟังคุณล่ะ นี่
คนจับกับบ่แข็ง
โนโนโนติดบ้างไหมลูก
เบิ่ง
เอาให้สักตัวหนึ่ง โนไม่ติดครับโนเตะอย่างเดียว โนเตะอย่างเดียวเลยโนเตะอย่างเดียว
เอ้าข้างหน้าล่ะ โอ้
เอาอีกแล้วครับเจอปีใหม่อีกทีนี้ โอ้ยร้องไห้แล้วควานช้างร้องไห้แล้วทำไงดี
ไปไป
มา
ไปปล่อยยางเออ
โอ้ยแล้วโน
เงินกัน
ไปแล้วเจอปีใหม่อีกแล้วครับร้องแน่โอ้แน่นอนครับ
เอาเอา
ปาใช้เรียบร้อยแน่
โอ้ยอยู่ไกลอยู่ไปไป
ฟ้าใส
ไปไป
ว่าแม่เขาจะ
ฟ้าใสเรียบร้อยใช่ไหม
ทั้งพุ่นทั้งพุ่นจับน้องไว้ ไป ใจอย่างดอกมุนนุ่ยปุ้ยอยู่ ของข่อยเบิ้งต้องแยกกันไปไปนะมาบ่ได้แม่แม่บ่คือ มุนนุ่ยปุ้ยเนาะ กินหมาเจอหมาสองรอบอยู่เลย มาพี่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 มามามา เออไล่หนีไล่หนีบ่ให้อยู่น้ำ มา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 
มามา
จับเสียกจับเสียกข้าวน้ำจับเสียกข้าวน้ำดึงมาเออดึงมาดึงมา ดึงมามาไปได้บ่ มามาเด้อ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 มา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  มาหาตังค์แล้วเร็วหาตังค์แล้ว โอ้ยก็ละมุนดุยปุยอยู่ อ่ามามามา
โอ้
มาเด้อมาเด้อมาเด้อ
โหเจ้าของอยากเนี่ยมา
โอ้ยไปไปไปตังอุ้มอุ้ม
ลุกลุกมา
เจอพี่ปีนะคะ มุนอุยปุย มาทางหน้าอีกเอา
โอ้
จับไว้จับไว้จับไว้ไปมามา
ไปไป ไปผมยังดอกไป
มามามาพี่ปายพามา
ไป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 ยางดียางดี
เฮาเฮา
เอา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 
เฮาเฮาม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 า มามา นี่นะตังอยู่พี่ตัง
ไปได้บ่ ตาเรียนใส่บ่
ไอ้บ่เป็นหยังดอกบ่เป็นหยังดอก อ่าน ตัง ตังตังตัง ตัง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  เทเทเท ไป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 
มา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 
มามา
มามา
มาตัง
มามามา
โอ้ย โอ้ย อ่ะไปไปไป
โอ้เมื่อย
อย่าแพ้เขา
เมื่อยมือเลย
มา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 
มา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 
มามา
มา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 
กลับบ้านกลับบ้านฮอดบ้าน
มามามา
มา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  มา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 
มามามา
เดี๋ยวต้องไปนะเขาดอก พ่อใหญ่อ้วน พ่อใหญ่อ้วน หมุนหน่อยปุ้ย เป็นจังไดเหรอท่านนี่ เฮ้ยเป็นไร ไปบ่ได้ต้องไปเดียวไปกับลูกบ่ได้ดอกเป็นจังสิแล้ว
ไปบ่ได้
บันเทิงเลย
เอา
หอดบ้านแล้วค่ะพี่น้องก็ขอบคุณนะคะขอบคุณทุกๆท่านนะคะขอบคุณทุกๆกำลังใจนะคะคลิปนี้ก็ไว้ซ้ำนี้ก่อนนะคะสวัสดีค่ะ
มามาเข้าบ้านก่อน